สวัสดีค่ะ ก็คลอดกันมาแล้วนะคะสำหรับ 14 รายชื่อนักตบสาวไทย ที่จะไปลุยในสนามแรกที่ตุรกีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีใคร โดยผู้เล่นคนแรกนะคะปิยนุชแป้นน้อย สุภัตราไพโรจน์ พรพรรณเกิดกราด สิริมามนกิจ น้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ ธนัชชาสุขสด น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัทยาบำรุงสุข ชิตพรกำลังมาก จรัสพรบรรดาศักดิ์ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรมกศรี น้องเพียว อัจฉราพรคงยศ วิภวีสีทอง แล้วก็น้องออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรนะคะ ก็คอยเชียร์ คอยให้กำลังใจสาวไทยของเราด้วยนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ